สวัสดีครับ มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับพี่แอดคนเดิมนะครับ ก็หายไปเป็นอาทิตย์เลยตอนนี้นะ ก็ไม่สบายนะฮะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะจ๊ะนะครับ วันนี้พี่แอดจะมาสอนทำนะฮะ พับกระดาษเป็นรูปหัวใจนะฮะ เป็นรูปเล็กๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ไปเราไปทำด้วยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เตรียมกระดาษนะครับ อันนี้พี่แอดตัดมาให้ดูก่อนเนาะ เป็นขนาดขนาด อ่า นี่ครับ ด้านนี้ก็จะประมาณสามเซนนะฮะ ด้านยาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณ อ่า สิบเซนติเมตรนะครับ นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย มา อันนี้แค่คร่าวๆให้น้องๆดูนะครับ อ่า ก็ก่อนที่จะลงมือทำนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ติดตามพี่แอดด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำการพับต่อไปนะครับนะฮะ อันดับแรกนะครับ แล้วแต่สีที่ชอบเนาะ อ่า นะฮะ อาจจะเป็นสี อ่า สีชมพูก็ได้ เวลาพับนะฮะ การพับให้เราเอาไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาแนวยาวเลยนะฮะ เวลาพับนะ ก็ให้พับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งนะฮะ พับแบบนี้เลยนะครับ พับลงมานะฮะ พับลงมา ง่ายๆครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะ อันนี้ก็เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะนะฮะ แล้วก็พับมา เหมือนเดิม เหมือน เหมือนที่เราเคยทำกันนะฮะ พับลงมานะฮะ กลับด้านนะครับ พับลงมาอีกนะครับ พับลงมา แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พับลงมานะครับ นี่ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ พับลงมาเหมือนปกติของเรานะฮะ และให้เรานะฮะ พับตัวนี้นะครับ ลงมาเป็นคล้ายๆเหมือนสามเหลี่ยมนะ ทั้งสองด้าน เพื่อจะเก็บตัวนี้ไว้ข้างในนะฮะ ให้เราพับมานิดนึง อ่า นะครับ พับ พับแบบนี้ อ่า แบบนี้เลยนะครับ และให้เรา อ่า มันจะมีช่องเล็กๆนะฮะ อยู่ตรงนี้ นี่ ให้เราไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ ที่เราพับไว้นะ นะฮะ สอดลงไปเลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้เป็นรูปร่างในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เรานะฮะ ให้เราใช้กรรไกรนะฮะ อืม ตัดเลยนะครับ ตัดให้สวยๆ แล้วแต่เราจะตัด ถ้าไม่ ไม่ ไม่ถนัดยังไงก็ใช้เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไร ดินสอนะฮะ วาดล่างๆก่อนนะฮะ อันนี้คร่าวๆให้น้องๆดูนะครับผมนะฮะ อ่า อ่านี่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะ แบบนี้เลยนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราจับแบบนี้จับแบบนี้เลยครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงมานะครับ นี่นะครับ เราจะว้ำไปแบบนี้ อย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะก็จะได้ในรูปร่างลักษณะ แบบนี้นะฮะแบบนี้เลยนะครับนะฮะ หรือจะให้เล็กๆกว่านี้ก็สามารถก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วแต่เราถนัดอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ นี่นะฮะแบบนี้เลยกดลงไป ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ง่ายไหมครับนะฮะก็ไม่ไม่ยากนะฮะไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะฮะสามารถเอาไปแบบตกแต่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกรอบหรือจะเอาเป็นโมบาย โมเดลก็แล้วแต่น้องๆอ่า ลองทำดูนะฮะก็ไปจินตนาการกันดูนะครับ วันนี้ก็พี่แอดก็ได้สอนอะไรง่ายๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวรออีกสัก ระยะเดี๋ยวพี่แอดจะสอนทำอย่างอื่นที่มันแบบเริ่มเป็นกลางๆเข้าไปอีกนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะให้พี่แอดด้วยนะฮะการแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อ อ่า พี่แอดจะได้มา มีกำลังใจและลงคลิปต่อไปให้น้องๆได้ดำเนินการทำเนาะวันนี้พี่แอดขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ